สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็อยากจะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับ การเข้าวัดครั้งแรก ซึ่งข้าพเจ้าก็เคยเป็นอย่างแรกๆนั่นแหละ ที่ไม่รู้อะไรเลย ตอนหลัง ก็ได้ไปวัด แล้วก็เคยไปนอน วัดถือศีลอยู่ ครั้งสองครั้ง พอเห็นคนแก่เขาสวดมนต์เก่ง เราก็เลยตั้งใจคิดว่าต่อไปเราก็ควรจะสวดมนต์ เพราะว่าอายุเราก็เยอะขึ้นทุกที ถ้าเราไม่ตั้งตัวในการ ทำวัดไหว้พระสวดมนต์จิตเราก็จะแย่ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเข้าวัด หรือเข้ามาเริ่มถือศีลก็คือหนึ่งมีความศรัทธา สองเอ่อก็รู้จักว่า เรา เชื่อเวรและกรรมต่างๆ สามก็คือ เอ่อตั้งใจทำใจให้สงบบริสุทธิ์แล้วเราจะมีความสุข ก็แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีนะคะ